มื้อนี้เฮามานัดใหม่ค่ะ มีเวลาเหลือ เฮามีเวลานั่งเขียนคิ้วเด้ทุกคน ว่าแม่น ผัวบอกว่า ว่าแม่นคิ้วรึปิงนั่น อยู่เทิงหน้ามึงพะนะ มันปิงหม่องใด เจ้าเบิ่งซอยข้อยดูทุกคน มันปิงแบบใดวะเนี่ย มืองามปานนี้ตั๊วน่ะ ก็เขียนดีปานนี้ตั๊วเนาะ โอ้ย ปิงว่าซั่น สู สูก็ได้
เบิ่งดินสอเขียนคิ้ว
หน้าตาก็บ่
ดินสอเขียนคิ้ว
ปานใดดอก
เบิ่งน้อยนิด
ลีลาการเขียนคิ้วเพิ่นดู นี่ล่ะค่ะ เฮาก็อยากมีคิ้วเนาะ เฮาก็อยากงามทุกคน แต่ผัวน่ะมักว่าเฮาเฒ่า เฮาก็เลยเขียนคิ้วให้มันดูคือคนแหน่ ก็จิผู้สาวขึ้นอยู่ดอกเนาะ จิบ่ผู้ฮ้ายปานใดดอกเนาะทุกคนเนาะ ไคแหน่ขึ้นอยู่ดอกว่าติเนาะ มันมีเวลามาเร็วค่ะ มื้อนี้มาเอาที่เอาทาง จัดตลาด เขาจัดตลาดใหม่ เฮาก็ต้องฟ้าวมาเอาที่ ฟ้าวมาหาที่ค่ะ ลองเบิ่งค่ะ เฮาก็บ่ฮู้มันสิขายได้บ่ได้ดอก เฮาก็ลองไปเรื่อยล่ะทุกคน หม่องใดมันมีตลาดเฮาก็ไปเบิดพุ้นน่ะ เจ้าว่าข้อยเขียนคิ้ว นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็คือคนอยู่เด้ล่ะเนาะ ทีแรกหน้าตามันก็ทุเรศค่ะทุกคน พอเฮาเขียนคิ้วเบิ่ง เขียนคิ้วแล้วมันก็พอเบิ่งได้ค่ะ ทีแรกหน้าตาบ่เป็นตาเบิ่งดอกค่ะ ทุเรศทุรังแท้ๆ หน้าข้อยเนี่ย